หยกเป็นแฟนเก่าผม ส่วนฝนเป็นรุ่นน้องที่รู้จักครับ
ท้องกับปีเตอร์
ไม่จริงนะครับคุณแม่ ไม่มีทาง
จะไม่จริงได้ยังไงคะพี่ปีเตอร์
ลูกก็อยู่ในท้อง หลักฐานทนโทษขนาดนี้ ถ้าไม่ใช่ลูกของพี่ แล้วจะเป็นลูกของใครล่ะคะ
น้องดาววีคิดสมาย
เดินดีๆนะ ระวังลื่น
ขอบคุณค่ะพี่ปีเตอร์ ดูแลฝนดีจังเลยนะคะ ถ้าฝนคลอดลูกจะดูแลฝนดีเหมือนเดิมไหมคะเนี่ย
นั่นสิคะคุณ ถ้าเป็นแบบนั้นหยกไม่ยอมนะคะ จะงองแงเลยคอยดู
เอ้าคุณ มากันแล้วเหรอคะ
ลูกหมู
สวัสดีอีกครั้งนะคะ คุณภรรยาหมายเลขหนึ่ง
ต่อไปนี้ เราต้องใช้สามีร่วมกันแล้วนะคะ แถมลูกๆก็จะมีพ่อคนเดียวกันด้วยค่ะ ดีใจไหมคะ ที่พวกเราจะได้เป็นครอบครัวใหญ่
ฝน หยก ไปนั่งเถอะ
ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าพวกเธอท้องจริงไหม
ไปครับ
คุณแม่ทำอะไรคะเนี่ย
ไหน ไหนพวกเธอบอกว่าท้องไง ฉันคิดไม่ผิดจริงๆ ว่าพวกเธอต้องโกหก
นี่มันเรื่องอะไรกัน พวกเธอสองคนไม่ได้ท้องนี่
พวกเธอทำแบบนี้ไปทำไม
คุณแม่ คุณแม่รู้ได้ยังไงคะว่าว่าพวกเราไม่ได้ท้อง
นั่นสิคะ คุณแม่รู้แต่ตอนไหนคะ
ตอนไหนนั่นเหรอ
โอ้ลูกพ่อ ถีบท้องคุณแม่ใหญ่เลยนะ
สงสัยลูกคงอยากจะออกมาเจอหน้าพ่อแล้วมั้งคะปีเตอร์
เหรอครับคุณ
แหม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  ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยนะตาปีเตอร์
ก็นิดนึงอะครับคุณแม่ ผมตื่นเต้น ผมอยากเห็นหน้าลูกแล้ว เอ๊ะจะตั้งชื่อลูกว่าอะไรดีนะ
<laughs> เห่อลูกจริงๆ ไอ้ลูกชายคนนี้ ปีเตอร์มีลูกแล้ว แกก็เลิกเจ้าชู้หว่านเสน่ห์ไปทั่วได้แล้วนะ สงสารลูกหมูกับลูก แล้วนี่ยิ่งเป็นลูกสาวด้วย เดี๋ยวเวรกรรมมันจะตกมาอยู่ที่ลูก
โธ่คุณแม่ ผมเลิกนิสัยนั้นไปตั้งนานแล้วครับ ตอนนี้ผมโฟกัสครอบครัว แล้วก็ภรรยากับลูก ผมไม่กลับไปทะเลถลายแบบนั้นแล้วครับ
ให้มันจริงนะคะ
จริงสิครับ ผมพูดจริงๆ แล้วผมก็ไม่ได้พูดลอยๆด้วยนะ
คุณหมายถึงอะไรเหรอคะ
ก็ผมจะยกโรงแรมนี้ให้เป็นชื่อคุณกับลูกไงครับ
พูดจริงเหรอคะคุณ
ดีแล้วลูก แม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งที่หนูจะยกโรงแรมนี้ให้กับหลานแม่ นี่แหละวิถีของสามีที่ดี
ครับคุณแม่ ผมสัญญา ผมจะทำให้ลูกหมูกับลูกเป็นคนที่โชคดีที่สุด
ขอบคุณนะคะปีเตอร์
ไปลูกไป พาลูกหมูไปนั่งพักที่ห้องรับรองก่อน เดี๋ยวช่วงเย็นแม่จะจัดดินเนอร์ ให้หลานสาวกับลูกสะใภ้คนดีของแม่
ครับคุณแม่ ไปลูกหมู
ค่ะคุณ
เดินดีๆนะ ให้ผมอุ้มไหม
จะบ้าเหรอคุณคุณแม่อยู่นะ ที่นี่แล้ว
นี่แล้วเหรอ
ลูกแม่
รอพ่อก่อนนะลูก
นี่มันอะไรกันน่ะ
ฝน โยก
พี่ปีเตอร์ ปีเตอร์คะ
ปีเตอร์ หนูรู้จักสองคนนี้ด้วยเหรอ
คุณแม่ คือว่า หยกเป็นแฟนเก่าผม ส่วนฝนเป็นรุ่นน้องที่รู้จักครับ
ฮะ
แต่ผมเลิกติดต่อพวกเขาไปตั้งนานแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าทำไมพวกเขาถึง
ท้องค่ะ
ท้องกับพี่ปีเตอร์ด้วยนะคะ
ท้องกับปีเตอร์
ไม่จริงนะครับคุณแม่ ไม่มีทาง ลูกหมู มันไม่ใช่เรื่องจริงนะ ลูกหมู คุณต้องเชื่อผมนะ
จะไม่จริงได้ยังไงคะพี่ปีเตอร์
นั่นสิคะ ลูกก็อยู่ในท้อง หลักฐานทนโทษขนาดนี้ ถ้าไม่ใช่ลูกของพี่ แล้วจะเป็นลูกของใครล่ะคะ
เอายังไงตาปีเตอร์ ไหนพูดมาสิ
คุณแม่ครับ ไม่ใช่ลูกของผมแน่นอนครับ
ยังจะปฏิเสธอีกเหรอคะพี่ปีเตอร์ ถึงเราจะรู้จักกันแค่ตอนดื่ม แต่เรื่องราววันนั้นมันก็ทำให้ฝนท้องได้
หยกก็เหมือนกันค่ะ หยกเคยเป็นแฟนเก่าคุณ ถึงเราจะเลิกกันแล้ว แต่ลูกในท้องเป็นลูกของคุณค่ะ
แล้วพวกเธอสองคนมาที่นี่ พวกเธอต้องการอะไรเหรอ
ลูกหมู
ต้องการสิ
ใช่ ไม่งั้นฉันไม่มาที่นี่หรอก
พวกเธอต้องการอะไร
คุณแม่คะ หยกก็ไม่ต้องการอะไรมาก ขอแค่ลูกของหยก ได้มีสิทธิ์เท่าเทียมกับลูกของแม่นั่น แค่นี้หยกก็พอใจแล้วค่ะ
ส่วนของฝน ฝนขอแค่หุ้นโรงแรมสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาไว้ให้ลูกของฝนได้ไหมคะคุณแม่
ลูกหมู แม่ขอโทษนะลูก ปีเตอร์ หนูทำเขาท้อง หนูก็ต้องรับผิดชอบ
แต่คุณแม่ครับ
ไม่ต้องแต่ ยังไงเด็กในท้องก็เป็นหลานของแม่ ลูกหมู เข้าใจแม่นะลูก
หนูเข้าใจค่ะ
ขอบใจนะลูก เด็กมันไม่ได้ผิด อย่าไปถือสาเลยนะ
ค่ะ
งั้นแม่พาลูกหมูไปรอที่ห้องรับรองนะปีเตอร์ ไปลูก
ค่ะ
เดินดีๆนะ
ค่ะคุณแม่
ปีเตอร์คะ มาช่วยพยุงหยกกับลูกหน่อยสิคะหยกเดินไม่ไหว
ฝนก็เหมือนกันค่ะ จะเป็นลมด้วยอ่ะ
มาครับ
โอ๊ยพยุงดีๆหน่อยสิคะ
ใช่ค่ะ
เอาไงดีเธอแผนแตก
แต่พวกเราก็เป็นเมียเหมือนกัน ยังไงพวกเราก็มีสิทธิ์
ใช่ใช่พี่ปีเตอร์ยังไงพี่ปีเตอร์ก็ต้องยอมรับพวกเรา ถ้าพี่ไม่ยอมรับพวกเราจะเอาพี่ไปประจาน
คิดดูนะ ถ้าพวกเราไปพูด ชื่อเสียงพี่จะเสียหายขนาดไหน
แล้วพวกเธอจะให้ฉันทำยังไง
คุณแม่ พวกเราขออยู่กินข้าวด้วยก่อนค่ะ
อะไรของเธอแผนแตกแล้วนะ
แผนหนึ่งไม่สำเร็จก็ต้องใช้แผนสอง
ยังไง
เธอนะเดี๋ยวบอก ได้ไหมคะคุณแม่
ได้ ฉันอนุญาตให้พวกเธออยู่ได้ แต่ทานข้าวเสร็จแล้ว พวกเธอต้องกลับ
คุณแม่
ปล่อยเขาลูก ถ้าเขาอยากอยู่ก็ให้เขาอยู่ ค่ะ คุณหญิงระดาสร้อยเพชรอยู่กับฉันเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าฉันทานข้าวกับลูกๆเสร็จจะรีบเอาไปให้นะคะ ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ ปีเตอร์ แม่อิ่มแล้วนะลูก
ผมก็อิ่มเหมือนกันครับคุณแม่ ลูกหมูแล้วคุณล่ะ
อิ่มแล้วค่ะ
โอเค งั้นแม่ขอตัวเข้าห้องน้ำก่อนนะลูก
ผมไปด้วยครับคุณแม่
อ่ะ ไปสิลูกไป เครื่องเพชรฉันหายไปไหน
อะไรหายนะคะคุณแม่
นั่นสิคะ ที่นี่มีขโมยด้วยเหรอ
ก็เครื่องเพชรที่ฉันจะเอาไปให้คุณหญิงระดานะสิ รู้ไหมมันหลักล้านเลยนะ
หลักล้านเลยเหรอคะคุณแม่
ก็ใช่นะสิ
หาดีแล้วหรือยังครับคุณแม่
แม่หาดีแล้ว ยังไงก็ต้องมีคนเอาไป
คุณแม่คะ ต้องเป็นยายลูกหมูแน่ๆเลยค่ะ ที่เป็นคนเอาไป หนูเห็นมันด้อมๆมองๆอยู่ที่กระเป๋าคุณแม่ มันเอาไปชัวร์ค่ะ
ใช่ใช่หนูเป็นพยานได้
จริงเหรอลูกหมู
เปล่านะคะคุณแม่ หนูไม่ได้ขโมย
อย่าไปเชื่อค่ะ ถ้ามันบริสุทธิ์ใจจริงก็ต้องค้นตัว
แต่ฉันไม่ได้เอาไปจริงๆนะ จริงๆนะคะคุณแม่ ปีเตอร์
เสแสร้ง เดี๋ยวพวกฉันจะทำให้คุณแม่กับพี่ปีเตอร์เห็นเอง เธอ
โอเค ไหนซ่อนไว้ตรงไหน
โอ๊ย โอ๊ยคุณ
นี่ค่ะคุณแม่
หืมหัวขโมย ฉันจะแจ้งตำรวจ
สมน้ำหน้าแกติดคุกหัวโตแน่
ไม่ใช่ลูกหมูหรอกที่จะติดคุก
คุณแม่ พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงคะ
ถ้าไม่ใช่มัน แล้วจะเป็นใคร
ก็พวกเธอสองคนไง
พวกเราสองคน
ใช่ ทั้งหมดนี่เป็นแผนของฉันเองแหละ ฉันรู้ตั้งแต่ต้นแล้ว ว่าพวกเธอจะกลั่นแกล้งลูกสะใภ้และลูกชายของฉัน ฉันก็เลยเก็บหลักฐานไว้เรียบร้อย
ทำยังไงดีอะ
ไม่ต้องทำยังไงหรอก พวกเธอออกไปจากชีวิตลูกชายฉันได้แล้ว ถ้าไม่ไป คลิปนี้หลุดแน่
อย่านะคะพวกเราขอโทษค่ะ ใช่ค่ะ พวกเราจะไม่มาวุ่นวายอีกแล้วค่ะ
ไปสิ หืมพวกนี้นี่
โห ผมนึกว่าคุณแม่จะเชื่อเขาแล้วซะอีกครับ
ความจริงมันก็คือความจริงนั่นแหละค่ะปีเตอร์
โธ่คุณน่า ผมบอกแล้วไงว่าผมจะไม่มีทางทำให้คุณเสียใจแน่นอน
ค่ะ รู้แล้วค่ะ
แกดูสิยายคนนั้นมันกดเงินแค่สองร้อยเองอะกดเงินทั้งทีดันเอาแค่สองร้อยจะกดทำไมก็ไม่รู้
นั่นสิ มีคุ้มค่าน้ำมันรถที่มากดเงินเลยเนาะ
ใช่ ต้องกดทีละแสนอย่างพวกฉันนี่ รวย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 อะ ถ้าวันหลังแกจะกดเงินแค่นั้นนะนะแลกร้านป้าขายของชำดีกว่า
ทำบุญทำทานไหมคะ ส่งของให้คนยากไร้ค่ะ น้ำเปล่าสักขวด ข้าวสักจานก็ได้ค่ะ พี่คะช่วยหนูหน่อยนะคะ
นี่เธอ ยังไม่ได้กินข้าวใช่ไหม
ใช่ค่ะ ฉันยังไม่ได้กินอะไรเลย พี่สาวช่วยฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะ น้ำสักขวดก็ได้จ้ะ
เออ ฉันไม่มีเวลาไปซื้อข้าวด้วยสิ เอางี้เดี๋ยวฉันให้เงินเธอแทนแล้วกัน เอ๊ะไม่มีตังค์สักบาทเลยเนี่ย งั้นเดี๋ยวฉันไปกดตังค์แป๊บนึงนะ
ค่ะค่ะ ขอบคุณนะคะ
ฉันบอกแล้วใช่ไหมให้รีบมารีบมาแกมัวแต่ลีลา
โอ๊ยฉันก็รีบไปที่สุดแล้วนี่ไงใครใช้ลูกค้ามาขอรายละเอียดเพิ่มล่ะ
แดดร้อนขนาดนี้ผิวฉันไหม้หมดแล้วเนี่ย
โอ๊ยบ่นอยู่นั่นแหละ
พี่สาวจ๊ะ ทำบุญกับคนยากไร้สักบาทสองบาทได้ไหมจ๊ะ
อีขอทานนี่มาดักรอไถ่เงินคนอื่นอย่างกับสัมภเวสี
ฉันไม่ได้ถ่ายนะจ๊ะ แค่ขอความกรุณาจากพี่สาวสองคน ถ้าพี่สาวไม่สะดวกใจ ก็ไม่เป็นไรจ้ะ
พวกฉันไม่สะดวกใจอยู่แล้วอย่ะเงินพวกฉันก็หามาเองทำไมต้องเอาไปให้ขอทานอย่างแกด้วย ถ้าแกหิวนักแล้วก็โน่นโน่นค่ะถังขยะ มีอาหารมากมายให้แกเลือกสรรเชิญเลือกกินได้ตามสบายเลย
ขอทานอย่างแกต่อให้เป็นของบูดบูดเน่าๆก็กินได้อยู่แล้วนี่ จะมานั่งขอเงินคนอื่นเขาทำไม
เห็นแล้วรำคาญตาจริงๆเลยตัวก็เหม็น คงไม่ได้อาบน้ำเลยเลยสิท่า
อีแหวะเหม็นไปกันเถอะว่า
ไป วันนี้เจอแต่อะไรก็ไม่รู้ เสียลมณ์จริงเลย
กรุณารับเงิน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะคะ
แกดูสิยายคนนั้นมันกดเงินแค่สองร้อยเองอะ กดเงินทั้งทีดันเอาแค่สองร้อยจะกดทำไมก็ไม่รู้
นั่นสิ มีคุ้มค่าน้ำมันรถที่มากดเงินเลยเนาะ
ใช่
ลูกหมู
ลูกหมู โยก
ว้า
ฉันก็นึกว่าใครมันจะมากดเงินแค่สองร้อยที่แท้ก็เป็นแกเองเหรอเนี่ย
อ๋อ คือฉันจะเอา
เศษเงินแค่นั้นเธอจะไปทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวนี้มันเอาไปทำอะไรได้เหรอ เอ๊ะ หรือว่าเงินในบัญชีแกมีอยู่แค่นั้น
ฉันมีธุระต้องใช้เงินน่ะ
ธุระ คุณพระธุระกับเงินแค่สองร้อยเนี่ยนะ ฉันเห็นแล้วมันขัดตาจริงๆเลยอ่ะลูกหมู
แล้วพวกเธอจะให้ฉันทำยังไงเหรอ ถึงจะไม่ขัดตาพวกเธอ
ก็ทำแบบคนรวยๆ แบบพวกฉันนี่ไง
ดูพวกฉันเป็นตัวอย่าง นี่ไงจ๊ะต้องกดทีละแสนอย่างพวกฉันนี่รู้จักไหมจ๊ะ รวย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 อ่ะ
อุ๊ยอุ๊ยตาวาวเลยเหรอ เกิดมาคงไม่เคยเห็นเงินเยอะแบบนี้แล้วสิ
นี่เยายลูกหมูถ้าวันหลังแกจะกดเงินแค่นั้นนะนะฉันว่าแลกร้านป้าขายของชำดีกว่า
เนอะไม่ต้องมาให้เสียเวลาหรอก
อ่ะ นี่ เธอเอาเงินไปซื้อข้าวนะ
ขอบคุณมากค่ะ บุญคุณของพี่สาวครั้งนี้ ฉันจะจำไม่ลืมเลยค่ะ ถ้ามีโอกาสฉันจะตอบแทนแน่นอนค่ะ
บุญคุณอะไรกันที่ฉันช่วยเธอก็เพราะว่าฉันอยากช่วย แล้วที่สำคัญฉันไม่ได้หวังอะไรตอบแทนหรอกนะ ถ้ามีโอกาส เธอก็ลองสู้แล้วก็หางานทำดูนะ หรืออาจจะเก็บของเก่า เก็บขวดขายก็ได้ จากเงินสิบเป็นเงินร้อย จากเงินร้อยเป็นเงินพัน แล้วถ้าเธอขยัน เธออาจจะมีเงินก้อนก็ได้นะ ฉันเป็นกำลังใจให้เธอนะ
ค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
สู้ๆล่ะ
นี่เงินก้อนสุดท้ายของบริษัทแล้วนะ ถ้าจะเอาไปใช้หนี้เขางวดนี้ แกก็อย่าลืมหาเงินไปใช้บริษัทเขาด้วยล่ะ
โอเค เดี๋ยวรอลูกค้าสั่งออเดอร์ล็อตต่อไปก็มีเงินมาใช้หนี้เขาแล้ว แกไม่ต้องห่วงหรอกนะ
นี่ดีนะ ที่ดอกเบี้ยเขาไม่โหด ไม่อย่างนั้น เราคงต้องไปกู้อีกที่ มาโปะหนี้ก้อนนี้แน่
ฉันรู้แล้วนะ ถึงได้รีบเอาเงินไปใช้หนี้เขานี่ไง
โอ๊ย
อุ้ยขอโทษครับขอโทษครับ
ตาบอดหรือไงยะ หัดเดินดูทางซะบ้างสิ
เป็นไรไม่หยก
ไม่เป็นไร เจ็บแขนนิดหน่อย
ขอโทษครับขอโทษอีกครั้งนะครับ
ไปเถอะวาเสียเวลา
อืม บ้าหรือเปล่า เดินไม่ดูตาหมาตาเรือเลย
นั่นสิ วันนี้วันอะไรซวยชะมัดเลย ฉันหาเงินไม่เจอยีวะ
แล้วมันจะหายไปไหนแล้วแก
แต่ฉันเก็บไว้ในกระเป๋านี้จริงๆนะ
ถ้าเก็บไว้มันก็ต้องอยู่สิ แกลองหาอีกทีสิ
หายไปไหนเนี่ยนั่นเงินก้อนสุดท้ายแล้วด้วย เราคงต้องไปกู้ที่อื่นมาโปะหนี้จริงๆแล้วล่ะ
ผู้ชายคนนั้น ต้องเป็นไอ้ผู้ชายคนนั้นแน่เลย ฉันรู้แล้วนะถึงได้รีบเอาเงินไปใช้หนี้เขานี่ไง
อุ๊ยขอโทษครับขอโทษครับ
ตาบอดหรือไงยะหัดเดินดูทางซะบ้างสิ
เป็นไรไม่หยก
ไม่เป็นไรเจ็บแขนนิดหน่อย
ขอโทษครับขอโทษอีกครั้งนะครับ
ไปเถอะวาเสียเวลา
อืม
ฉันว่าต้องเป็นมันนั่นแหละ
เอ้าแล้วทำไมแกไม่ดูให้ดีล่ะ ซื่อบื้อจริงๆเลยแกเนี่ย
ใครจะไปคิดล่ะว่ามันเป็นโจรน่ะ ก็ถ้าแกฉลาดนะทำไมแกไม่บอกฉันล่ะ
นี่แกโทษฉันเหรอ
ก็แกมาโทษฉันก่อนทำไมล่ะ
รู้งี้ฉันเก็บเงินไว้เองดีกว่า
มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
ยายลูกหมู แกมาทำอะไรที่นี่
นั่นสิมากู้เงินที่บริษัทนี้เหรอ
เปล่า ฉันเป็นเจ้าของบริษัทที่ปล่อยเงินกู้ให้พวกเธอต่างหาก
เธอเป็นถึงเจ้าของบริษัทเลยเหรอ
ใช่ แล้วสรุปมีเรื่องอะไรโวยวายกันทำไม
เออ แกพูดสิ
ไม่เอาแกนั่นแหละพูดแกนั่นแหละแกนั่นแหละ
เอ้าพูดมาสิ
คือ พวกฉันโดนขโมยเงินที่จะเอามาคืนให้กับบริษัทเธออะ
พวกฉันขอโทษนะลูกหมู พวกฉันจะรีบหาวิธีเอาเงินมาคืนเธอแน่
ๆนะลูกหมูนะพวกฉันขอโทษจริง
ๆให้โอกาสพวกฉันเถอะ
เออขอโทษนะคะ นี่ค่ะเงินของคุณ พอดีว่าฉันเห็นผู้ชายคนนั้นขโมยเงินพวกคุณ ฉันก็เลยไปบอกตำรวจ ตอนนี้เขาถูกจับแล้วนะคะ
เงิน เงินเราจริงๆด้วยแก
ๆใช่ครบทุกบาททุกสตางค์เลยเรามีเงินใช้หนี้เขาแล้ว
ฉันขอบใจเธอมากนะที่เอาเงินมาคืนพวกฉันถ้าไม่มีเงินก้อนนี้พวกเราต้องแย่แน่
ๆพวกเราขอบใจจริงๆนะ
ว่าแต่เธอไม่อยากเอาเงินนี้ไปหรอ ถ้าเธอเอาไปเธอจะมีกินมีใช้ไปอีกนานเลยนะ
มันไม่ใช่เงินของฉัน ฉันไม่เอาหรอกค่ะ ถึงฉันจะเป็นแค่ขอทาน แต่ฉันก็ไม่อยากทำให้ใครเดือดร้อน
พวกฉันมองเธอผิดไปจริงๆ พวกฉันไม่น่าไปดูถูกเธอเลย
พวกฉันต้องขอโทษด้วยนะ
อะไรที่มันผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไปเถอะค่ะ
เห็นไหมล่ะ ขอทานที่พวกเธอคิดว่าเขาไม่ดี เขาก็มาช่วยพวกเธอ ฉันที่พวกเธอหาว่ากดเงินมาแค่สองร้อยกลับเป็นคนปล่อยเงินกู้ให้พวกเธอ เพราะฉะนั้นคนที่พวกเธอมองว่าไม่ดีแต่ละคนเนี่ย เขาอาจจะไม่ใช่แบบที่พวกเธอคิดเสมอไปก็ได้นะ ของแบบนี้มันต้องดูกันที่จิตใจข้างใน
พวกฉันผิดเองที่ทำไม่ดีกับพวกเธอสองคน ใครจะไปคิดว่าสุดท้ายแล้วก็ได้พวกเธอนี่แหละที่คอยช่วยเหลือ
ต่อไปนี้พวกฉันจะไม่ตัดสินใครจากภายนอกอีกแล้ว ขอบคุณพวกเธออีกครั้งนะ
อืม งั้นวันนี้อยู่กินข้าวที่บริษัทฉันนะ เดี๋ยวมื้อนี้ฉันเลี้ยงเอง
ได้สิ
เธอก็ด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กินอะไร